สวัสดีค่ะลิต้านะคะ วันนี้มาลุกคนเดียวไม่ใช่อะไร เพราะว่าลูกอยู่ด้านหลังนะคะ วันนี้ต้าจะมาบอกกล่าวถึงคาร์ซีทที่บ้านเราใช้แล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากบอกต่อมากๆคือ จริงๆแล้วนูน่าเนี่ยอยู่กับน้องเชอร์เนี่ยมานานมากๆเลยนะคะ รุ่นแรกที่เราใช้เนี่ยจะเป็นตัวตะกร้าคาร์ซีทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องขวบหนึ่งแล้วค่ะ ก็ได้ทำการอัพเวลแล้ว ตัวนี้เลยค่ะทุกคน ที่เราใช้แล้วจะบอกว่าดีต่อใจมาก เพราะว่าเราเคยเปลี่ยนใจไปใช้แบรนด์อื่นมานิดนึงนะคะ บอกตามตรงว่าลูกร้องไห้ค่ะฉ่ำนะคะ เพราะว่าเอาไม่อยู่นะคะ แต่ว่าพอได้ใช้ตัวนี้เนี่ยต้าจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันดีตรงที่ว่ามันมีจุดพักขาของน้องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดยันถึง สิบสอง ขวบเลยค่ะทุกคนทำไมต้าถึงตัดสินใจซื้อตัวนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยตอนนั้นไปดูใน Shopee ค่ะทุกคน แล้วก็เห็นแม่ๆที่เขาใช้งานจริงนะคะ มารีวิวให้ฟังว่าเขาอ่ะซื้อตัวเนี้ยตัวที่สองเพิ่มนะคะ เพราะว่าลูกเนี่ยมีสองคนใช่ไหมแล้วก็กลับมาซื้อเพิ่มแปลว่ามันต้องดีจริงเขาถึงกลับมาซื้อใช่ไหมคะทุกคน ก็เลยทำให้เรากลับมาซื้อซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับผมตัวนี้นะครับก็จะมีถึง สาม สีด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีที่น้องเชอใช้นะครับเขาเรียกว่าสีคาเวียร์นะครับสวยมากอันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีกราไนท์นะครับ สีนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันนะฮะที่สำคัญตอนนี้เขามีตัวใหม่นะครับคือสีนี้ครับ Biscotti ครับผมสีสวยมากๆ แบบดูพรีเมียมมากเลย ที่เขาชอบเป็นพิเศษเลยนะก็คือมีที่พักขาด้วยนะครับตัวนี้น้องเชอเวลานั่งนะครับสบายมากๆเลย แล้วก็ติดตั้งง่ายด้วย แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับมั่นใจในแบรนด์นะฮะนูน่าครับ